สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้เราจะมานับหนึ่งนะคะ เริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันค่ะ เริ่มจากอักษรภาษาอังกฤษกันก่อนค่ะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอันดับแรกจะต้องรู้จักอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดมี 26 ตัวค่ะ แบ่งออกเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะ ตามจอเลยจ้ะ อันดับแรกก็คือ เขียน A ถึง Z นะคะ ทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กให้ได้ทั้งหมด 26 ตัวค่ะ จากนั้นพอเราเขียน A ถึง Z คล่องแล้วทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก เราก็มาทำความรู้จักกันกับสระนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ มีทั้งหมด 5 ตัวก็คือ A E I O U นะคะ มีทั้งหมด 5 ตัว ใครที่อยากได้ไฟล์เอกสารนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ตามไปแชร์ เก็บไว้ในเฟซส่วนตัวได้นะคะ ในเพจของครูนะคะ ชื่อเหมือนช่องก็คือเลยก็คือเพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ แชร์เก็บไว้ในหน้า Facebook ของเรานะคะ โอเค เริ่มค่ะเทียบพยัญชนะอังกฤษเป็นอักษรภาษาไทยนะคะ โดยที่เราตัดสระออกนะคะ 5 ตัว ก็เหลือ 21 ตัวนะคะ พยัญชนะ เดี๋ยวเราไปดูแผ่นที่ทำชัดกว่านี้เนาะ ใหญ่ขึ้นกว่านี้เนาะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ 21 ตัวนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งเป็นตัวใหญ่ ๆ ให้ดู ตัว B เท่ากับบอใบไม้ค่ะ ตัว C เป็นได้ทั้งคอควายแล้วก็ซอโซ่ค่ะ ตัว D dog เท่ากับดอเด็กค่ะ ตัว F เท่ากับ ฟอฟัน G เท่ากับกอไก่ H เป็นได้ทั้งฮอนกฮูกแล้วก็หอหีบ J เท่ากับตัวจอจานค่ะ K เท่ากับคอควายแล้วก็กอไก่ค่ะ L เท่ากับลอลิง M มอม้า N นอหนู P เป็นได้ทั้งพอพานแล้วก็ปอปานะคะ Q เท่ากับตัวคอวอค่ะ เหมือนควบกล้ำนะขวะขวะตัว R R ถ้าเทียบเป็นอักษรไทยเท่ากับรอเรือนะคะ แต่ในการออกเสียงภาษาอังกฤษเราจะไม่รัวลิ้นนะคะ ไม่กระดกลิ้นเนาะ S เป็นได้ทั้งสอเสือ สอบฤษีสอศาลา รวมถึงซอโซ่ได้ด้วยนะคะ บางครั้งเนาะ T เป็นได้ทั้งตัวทอทหาร แล้วก็ต่อเต่า V เป็นวอแหวนนะคะ W เป็นวอแหวนเหมือนกัน X เป็นกอไก่ซอโซ่การันค่ะ X Y เท่ากับยอยักษ์ ตัว Y จะเป็นอักษรพิเศษนะคะ เป็นได้ทั้งพยัญชนะและก็สระนะคะ บางครั้งก็กลายเป็นสระได้ก็คือสระ I แล้วก็สระ E นะคะ เดี๋ยวจะสอนทีหลังเพิ่มเติมเนาะ ตัว Z เท่ากับตัวซอโซ่นะคะสำหรับในการเทียบเป็นพยัญชนะเนาะ
โอเค เราเรียนพยัญชนะไปแล้วนะคะ ต่อมามาเรียนสระกันค่ะ ข้างล่างเนาะที่วงกลมนะสระ 5 ตัวเนาะ มี A E I O U นะคะ เทียบเป็นสระได้อะไรบ้างนะคะ
เริ่มจากสระเสียงสั้นค่ะ ตัว A เท่ากับสระแอะ E สระเอ I สระอิ O สระอ U ถ้าใช้ในการอ่านภาษาไทยใช้เป็นไม้หันอากาศนะคะ ตัว U นะสำหรับสระเสียงสั้น เพื่อความเข้าใจของคนไทยที่ง่าย ๆนะคะ
ทบทวนเนาะ A สระแอะ E สระเอ I สระอี O สระอ U ไม้หันอากาศ
ต่อมาเราจะเริ่มผสมคำกันนะคะ เริ่มจากตัว A สระแอะค่ะ ดูตรงสีส้มนะคะ มีตัว A กับตัว T เนาะ A สระแอะ T ทอทหาร เวลาออกเสียงก็เป็น at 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 อแอะแอะแอะทอ at a t อ่านว่า at ข้างล่างตรงสีน้ำเงินนะคะ C เท่ากับคอควาย A สระแอะคอแอะแคะแคะทอ cat cat แมว อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับสระแอะเนาะ A D นะตรงสีส้มๆ A สระแอะ D ดอเด็ก อแอะแอะแอะดอ at นะคะ A D อ่านว่า at
ดูตรงที่ครูเขียนสีชมพูนะคะ D A D ก็คือดอเด็กสระแอะดอแอะแดะแดะดอ dad D A D dad พ่อ ต่อมาตัว E ค่ะ ตัว E เท่ากับสระเอะเนาะ เอะดอเอ็ดนะคะ E กับ D เป็นสระเอ็ดนะ B E D B บอใบไม้ E เอ D ดอเด็กบอเอเบเบดอ bed เตียงนอน ตัว I เท่ากับสระอี I กับ T ก็คือสระอีกับทอทหารเนาะ อ e e e ทอ it ทีนี้มาดูข้างล่าง B I T B เท่ากับบอใบไม้ I สระอีบอใบไม้สระอีบออีบิบิทอ bit bit แปลว่าเล็กน้อยนะคะ bit a bit นะคะ เล็กๆ น้อยๆ O เท่ากับสระอนะคะ O เท่ากับสระอนะ ในสระเสียงสั้นนะ O อ O T ก็คืออทอ ot นะคะ H O T ก็คือฮอนกฮูกสระอทอทหารฮออหอหอทอ hot hot แปลว่าร้อนนะคะ hot ตัว U เท่ากับไม้หันอากาศนะ เอาง่ายๆนะสำหรับคนไทย ตัว U เท่ากับไม้หันอากาศนะคะ ไม้หันอากาศอไม้หันอากาศนออันนะคะอัน un เท่ากับอัน s เท่ากับตัวซอเสือ ซอโซ่สบอฤษีนะคะ ในนี้เราเทียบกับซอโซ่แล้วกันนะคะ sun เท่ากับซอโซ่ไม้หันอากาศนอหนู ซอไม้หันอากาศนอหนูสั้น พระอาทิตย์
ต่อมาคำควบกล้ำค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ br br ออกเสียงเบรเบร br ถ้าเทียบเป็นภาษาไทยก็คือ b บอใบไม้ r รอเรือนะคะ br บรอ ต่อมา bl bl เท่ากับบลนะคะ b บอใบไม้ l ลอลิงนะคะบล cr คอรอค่ะ c คอควาย r รอเรือ cl คอรอค่ะ คลคล c คอควาย l ลอลิง ตัวอย่างคำศัพท์ cl ก็อย่างเช่นคำว่า click c l i c k click ก็คือการคลิกคลิกคลิกนะคะ คลิกเมาส์อะไรพวกนี้ค่ะ cl คอรอ dr ก็คือดอรอ d ดอเด็ก r รอเรือ fr เท่ากับ for รอนะคะ f for fun r รอเรือ for รอ fr fr เช่นคำว่า friend นะคะเพื่อนเนาะ ต่อมา fl for รอ fl fl เช่นคำว่า flower ดอกไม้ gr g กอไก่ r รอเรือ gr เกรเกรอย่างเช่นคำว่า grill grill ปิ้งย่างนะคะ gl เกลเกลกอไก่ลอลิง kn kn เท่ากับนอหนูนะคะ ตัว k ไม่ออกเสียงนะ ตัว kn เท่ากับนอหนู pl เพลเพล p พอพาน l ลอลิง เพลเพลเช่นคำว่า play เล่น pr เพลเพลเป็นพอพานกับรอเรือนะคะ
SN เท่ากับสอนอนะคะสอเสือนอหนูเสนอเสนอสอนอนะ SN เช่นคำว่า snow snow หิมะ SL สอลอลอลิงนะ L ลอลิง เช่น sleep sleep นอนหลับ ตัวสุดท้าย SK SK สกเช่น ski ski ก็คือสกีกีฬาเนาะที่เล่นบนน้ำแข็งหิมะ แล้วก็อีกคำหนึ่ง sky sky ท้องฟ้านะคะ SK Y sky นะคะ สเกอร์สเกอร์ SK สเกอร์สเกอร์มาดูตัวอย่างนะคะ การใช้เนาะ BR นะเบลอเบลอบรเบลอเบลอ bring bring แปลว่านำมานะคะ BL เบลอเบลอ black black สีดำ CR เคลอเคลอคอรอ cry cry ร้องไห้ CL เคลอเคลอ CLOCK clock นาฬิกาแขวน DR รรตัวเด็กรอเรือนะรร DRINK drink ดื่ม FR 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 friend เพื่อน FL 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 เช่นคำว่า floor หรือคำว่า flower นะคะ floor แปลว่าพื้น flower ดอกไม้ GR เกรอเกรอในนี้ใช้ตัวอย่างคำว่า great great แปลว่าเยี่ยม GL เกลอเกลอ glass glass แก้วน้ำ KN n n ออกเสียงเป็นนอหนูนะ KN เช่นคำว่า know know รู้ PL เพลเพล play เล่น PR เพลเพล pray สวดมนต์ CN snow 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 หิมะ SL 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 sleep นอนหลับ SK ski sky นะ ski ก็คือกีฬาสกีเนาะ sky ก็คือท้องฟ้าค่ะคำควบกล้ำเหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคำขึ้นต้นคำศัพท์นะคะ จะอยู่ต้นของคำศัพท์นะเห็นตัวอย่างคำแรกไหมคะ br นะคะ bring ขึ้นต้นนะ bring นำมานะ black black สีดำนะคะ bl ก็ขึ้นต้นคำศัพท์ค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นอักษรคู่ท้ายคำนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างหลังนะ บางคำเป็นได้ทั้งอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ เช่น ch นะคะ ch เท่ากับชอช้าง ตัวอย่างข้างหลังค่ะคำว่า check check แปลว่าตรวจสอบเนาะ ต่อมา sh เท่ากับชอช้างนะคะ ชอช้าง จะเป็นลากยาวกว่า ch นะคะ sh จะลากยาวนะคะ เป็นชอช้าง เช่นคำว่า show show ก็คือการแสดงค่ะ แสดงให้เห็นให้ดู ต่อมา ng ng เท่ากับงองูค่ะ ตัวอย่างคำว่า sing เนาะ sing เนาะ ng เท่ากับงองู nk ก็เท่ากับงองูค่ะ แต่เป็นงองูที่มีคอควายการัน เช่นคำว่า pink pink สีชมพู หรือ bank b a n k bank ธนาคาร ต่อมา ck ck เท่ากับคอควายค่ะ อยู่ข้างหลังเนาะท้ายคำ neck neck คอ ph เท่ากับ for fun ค่ะ เช่นคำว่า photo photo th เท่ากับทอธงค่ะ เช่นคำว่า thing thing หรือคำว่า the the thing จะแปลว่าสิ่งของนะคะคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ght เท่ากับทอทหารนะคะ เช่นคำว่า night night กลางคืน ve ve เท่ากับ for fun นะคะ v v เช่นคำว่า give give ให้ หรือ five five เลข 5 นะคะ ge ถ้าคำศัพท์คำนั้นลงท้ายด้วย ge นะคะ เท่ากับจอจานค่ะ เช่นคำว่า page page ก็คือหน้านะคะ แผ่นนะ หรือ message message ข้อความ ตัวสุดท้ายนะคะ double s s s เท่ากับสอเสือหรือซอโซ่ค่ะ เช่นคำว่า miss m i s s miss ก็คือนางสาวหรือถ้าแปลเป็นกริยาแปลว่าพลาดนะคะ k i s s kiss kiss ก็คือจูบค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายคำนะคะ จะมีอักษรคู่บางคำนะคะที่สามารถอยู่ได้ทั้งต้นคำศัพท์แล้วก็ท้ายคำศัพท์นะคะ เช่น ch ที่เป็นชอช้าง sh ชอช้าง ph for fun th ทอธงนะคะ เป็นได้ทั้งคำต้นแล้วก็คำท้ายค่ะ อย่าลืมคนที่อยากจดหรืออยากเก็บเอกสารไว้นะคะ ไว้ฝึกนะคะ ตามไปกดแชร์นะคะ ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษ แชร์ไว้ในหน้า Facebook ของตัวเองนะคะ เก็บเอาไว้อ่านได้นะคะ ชื่อเรียนง่ายภาษาอังกฤษเหมือนกันเลย มีทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ Thank you. See you soon. Bye. See you every Monday นะจ๊ะ.